สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเนี่ยทุกคนเราอยู่ข้างนอกตรงเนี้ยมันอยู่นอกระยะหมอกเห็นไหมเราเห็นเลยครับต้นไม้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ อืมต้องใช้วิธีแบบ มองมาจากข้างนอกทุกคนมันถึงจะได้เปรียบครับนี่เสร็จแล้วพอเรามาถึงต้นไม้นะครับเราก็จะต้อง ทำการสัมผัสมันนะครับทุกคนครับ เอ้ย ขอสัมผัสหน่อยสิ ทำไมฉันสัมผัสนายไม่ได้เลยเนี่ย มันเป็นต้นไม้ปีศาจที่ไม่ยอมให้เราสัมผัส <laughs> เอาเอาเอาตัดเข้าฉากแล้วทุกคนว่ามันต้องเดินมาข้างหน้ามันถึงจะตัดเข้าฉากครับทุกคนครับเจอกันอีกแล้วคนที่อยู่ที่นี่ต้องรบกวนพวกพี่ด้วยนะเออออกคอนต้นนี้นะครับทุกคนครับให้เราจัดการนั่นเองครับ เราก็มาเจอหลูตรงนี้อีกแล้วครับทุกคนครับ จัดการสัมผัสนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็จะมีขนนกพุ่งออกมาครับทุกคนครับ แล้วก็รวมกันแล้วก็กระจายตัวออกไป แล้วเราก็ต้องออกไปตามหามาอีกแล้ว อืมดูในแผนที่ครับทุกคนครับง่ายๆเลยมันอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับเออ อ่ะอยู่ทางนี้นะครับทุกคนครับพยายามมองดูครับทุกคนครับ ใช้จิตสัมผัสดูหน่อยว่ามันอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนครับมันน่าจะอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยๆบินลงมาครับ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนลากไม้ครับเกือบตกตายครับทุกคนครับ ค่อยๆครับทุกคนครับค่อยๆ
Illusion shattered.
ตรงนี้เหมือนจุดได้นะทุกคนนะเออตรงไหนที่จุดได้ก็จุดไปนะครับทุกคนครับเนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนจุดได้นะ จุดแล้วอาจจะมีอะไรก็ได้นะครับ
There is no escape.
อืม นี่ครับ ไล่จุดอย่างน้อยมันจะได้เป็นบอกบอกทางเราว่าตรงนี้มันมีที่เหยียบนะครับทุกคนครับ เออ นี่ครับแล้วเราก็จะสามารถวนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็เก็บอิเล็กโทรครานำตรงนี้ไหมล่ะ นี่โดดข้ามมานะครับ อึ๊บ บินมานะทุกคนนะเราจะบินข้ามไปตรงที่เป็นจุดตรงนั้นเลยนะครับ มีมีมีเสาตรงนี้นะครับไหนแม้เราใช้ไอ้
Illusion shattered.
อะไรนะใช้วิชาดูยังเจอเสาง่ายกว่าอีก <laughs> เห็นอะไรม่วงๆงงๆอยู่ ตรงนี้มีหลุมนะครับโดดข้ามนะทุกคนนะเดินเดินทะเลอะทะล่าเดินมานี่ลงล่างเลยนะ เออนี่ครับได้หีบเลยครับทุกคนครับจุดเสานี้ทุกอันได้หีบนะครับ อืม
But a momentary destruction.
โอ้เยี่ยมจังเลยในที่สุดฉันก็ได้หีบอีกหนึ่งใบ มองหาลงไปครับนี่ลงมาจะถึงล่างสุดละ อ๋อมันอยู่ข้างล่างหมดเลยทุกคนมันกองกันอยู่นี่ครับ เออเริ่มจากใบแรกโอ้โหหนีครับทุกคนครับ เก็บได้อันเดียวครับอีกอันสองอันหนีครับหนีไปนู่นแล้วครับ หนีไปนู่นก็ตามไปครับโอ้โหเข้ามาในวิหารเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าในวิหารเราฟาร์มไว้หมดแล้วทุกคนเราสามารถเดินเข้าได้ทุกอย่างครับ อืมเนี่ยมันพาเราลอดรูนู้นไปครับไอ้นี่มันรออยู่ตรงนี้ครับโอ้โหเก็บไม่ได้อีกครับไม่ให้เราเก็บซักอันเลยครับทุกคนครับ เออได้แล้วครับ นี่อ่าบินหนีขึ้นไปข้างบนครับ ไม่ต้องห่วงหรอกที่นี่ฉันฟาร์มฉันเปิดหมดแล้วเออเพราะฉะนั้นฉันไล่เก็บนายได้อย่างง่ายๆ นายไม่ยอมให้ฉันเก็บอย่างนั้นเหรอ คิดว่าจะบินหนีไปไหนได้เออคิดว่าจะบินหนีไปไหนได้ นายจะพาฉันไปที่ไหนกันแน่ฮะเจ้าขนนกแห่งความทรงจำเหรอนายจะทำตัวเป็นซีไลอย่างนั้นเหรอซีไลที่มันถูกทำให้กลายเป็นเตี้ยไปแล้วนะได้มาสองอัน เดี๋ยวได้มาสองอันเหรอแล้วเมื่อกี้นึกว่าได้แล้ว เอ้า แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย เออ หายครับทุกคนครับหายไปอันนึงครับ แย่แล้วล่ะฉันทำขนนกหายไปหนึ่งชิ้นแล้วฉันจะเจอมันไหมเนี่ยฉันพยายามจะเดินวิ่งรอบๆที่นี่ฉันก็ยังไม่สามารถจะหาอะไรเจอได้ อืมมันไม่ได้อยู่ที่นี่หรือมันอยู่ข้างบนนั้น ลงมาดูข้างล่าง ก็ยังโล่งโจนะเออข้างล่างก็ยังโล่งโจไม่น่าลงมาเลยฉันต้องปีนกลับขึ้นไปใหม่ อ่ะพยายามจะปีนขึ้นมานะครับ สงสัยไม่ได้อยู่ในห้องนี้หรือเปล่าเนี่ย เอออยู่ไหนกันแน่ อ๋อแน่นอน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 ในห้องนี้ก็ไม่มีนะครับทุกคนครับเออในห้องอิลัชันตรงนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นแบบภูเขาสามลูกนี้เลยครับทุกคนครับเออภูเขาสามลูกที่เราอยู่เนี่ย อืม ตามหาครับทุกคนครับตามหาครับ โปรดตามหา และ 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 และเราก็ยังไม่แจ๊ะ ไม่แจ๊ะเลยสักอันนะครับทุกคนครับงั้นก็วิ่งกลับนะครับวิ่งกลับเลย เอ้ยขนนกหายอ่ะเดี๋ยวไปใช้เอ่อ เออในแผนที่มันก็ไม่โชว์เนาะ มันโชว์หรือเปล่าเนี่ยดูไม่ออกนะครับทุกคนครับ ถึงจะดูแล้วก็ดูไม่ออกก็คนเขามาเท่าไรไม่รู้ อืม อันนี้จุดไปแล้ว เอ๊ สงสัยจะต้องใช้วิชั่นตามรอยมันเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นซะแล้วล่ะ หายไปหนึ่งอัน เออหายไปหนึ่งอันเฉยเลย วิ่งตามอยู่ดีๆ เออวิ่งตามอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็หาย อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม เอ้า เอาเอามันครบแล้วทุกคนมันครบแล้วโธ่ ไอ้ที่ขึ้นหนึ่งนั่นคือจำนวนต้นคอนไม่ใช่จำนวนขนนก ไอ้เราก็ดูผิดโธ่เรียบร้อยครับทุกคนครับ กำจัดหมอกที่นี่ได้แล้ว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  เรียบร้อยครับทุกคนครับเอ้าแล้วก็มี มีวาร์ปโผล่มาหนึ่งอันด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราต้องไปเปิดวาร์ปด้วยครับ ตัดเข้าฉากขอบคุณพวกพี่มากเลย ดูเหมือนคอนจะอยู่ในสภาพดีนะ เออ ไม่ว่ายังไงนะพวกเราก็เคยทำเรื่องยากๆมาแล้วนะ อืม คนที่เคยมาที่นี่ครั้งก่อนเอ่อก็มาจากเกาะนารุคามินะใช่ไหมพวกพี่ก็มาจากเกาะนารุคามิใช่ไหมเฮ้ยเกือบลืมไปเลย พวกเรามาตามหามูชิโร่นะ เออ เรายังไม่ได้มูชิโร่เลยนะ อืม แล้วก็เล่าประสบการณ์การผจญภัยให้น้องหรูฟัง โอ้สุดยอดไปเลยนะ มีปีนหัวมังกรด้วย ผมเนี่ย โอ้โห อยากจะขี่มังกรด้วยจังเลยนะเจ๋งสุดๆอืมโลกนี่มันกว้างใหญ่มากเลยนะไม่น่าเชื่อเลยว่าภายนอกทะเลหมอกจะมีสถานที่ตั้งมากมายนะ ถ้าเราออกไปจากทะเลหมอกแล้วก็วิญญาณของเราจะหลงทางอ่ะ คนอื่นเขาบอกอย่างนั้นผมเลยไม่กล้าออกไปเลยนะ แต่ผมรู้จักคนที่อยู่ข้างนอกมากมายเลย ผมรู้ว่าในทะเลเงียบสงบนั้นมีคนอาศัยอยู่นะ อืม แล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปท่องเที่ยวด้วยกันนะ โอเคไหมล่ะ เอ้ยหรูบอกว่าทะเล เอ้ยมันเขาบอกว่าวิญญาณจะแบบ อะไรอะหลงทางในทะเลหมอกครับทุกคนครับ เอ้ยอย่าบอกว่าไอเด็กพวกนี้มันเป็นวิญญาณนะ มันเป็นวิญญาณหรือเปล่าวะเนี่ย มันไม่ใช่คนหรือเปล่าเนี่ย อืม มันชอบวับไปมาไปมาด้วยเนี่ย เราไปตามหาไอ้นี่ก่อนครับทุกคนครับ ไปตามหาเอา warp ก่อน เดี๋ยวไปจุด warp ก่อน จึ๊บเขาให้นะครับ บินขึ้นมานะครับ เอามาขึ้นมาแค่เนี้ย นึกว่าจะขึ้นไปสูงกว่านี้ เออ วิ่งออกประตูก็ได้ วิ่งออกประตูมา เสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปก็ได้นะครับทุกคนครับ ฉันคือไรเดนนักปีนเขา ไม่ว่าภูเขาที่สูงชันแค่ไหนฉันก็ปีนมาหมดแล้วนะ อย่าเห็นฉันว่าเป็นแค่ผู้หญิงที่บอบบาง ฉันนั้นเป็นถึงอาคอนราชานรกคนที่หก เออนี่ฉันกำลังจะตกจากภูเขา และฉันก็พลิกตัว เอ้ยอุ้ยฉันก็สามารถทรงตัวอยู่บนภูเขาได้ แต่ฉันยังไม่เข็ด ฉันรีบกระโดดขึ้นมาทั้งๆที่ไม่ได้เตรียม stamina ไว้ เออ ฉันต้องรอ stamina ก่อน เพื่อให้ฉันสามารถไต่ขึ้นไปได้อย่างทันท่วงทีนะ อืม และจังหวะนี้ฉันก็จะรีบไต่ขึ้นไป โอ้ มันเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะ ฉันไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา และก็ไต่ขึ้นมา ตอนนี้ฉันเข้าใกล้จุดสูงสุดของที่นี่แล้ว แต่มันก็ยังไม่ใกล้พอ ฉันยังต้องไต่ขึ้นไปอีก มันไม่มีทางให้ขึ้นเลยเหรอฮะ มันจะให้เราไต่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ เออ ตรงนู้นครับทุกคนครับ เสาไอ้เสาวาร์ปอยู่ด้านซ้ายมือ แต่เราดันมาขึ้นเสาต้นนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราบินข้ามไปก็น่าจะได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น และฉันก็พยายามจะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ฉันรวบรวม stamina หลายครั้งแล้วนะเนี่ย ยังไปไม่ถึงยอดเลยนะเนี่ย อย่าบอกว่าขึ้นไปแล้วหัวติดนะ เออ มีที่ให้ยืนพักครับทุกคนครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ และอีกนิดเดียว เออ ฉันขึ้นมาถึงยอดเสาแล้ว แต่ฉันก็พบว่าข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลยที่ อ๋อนี่เราเคยขึ้นมาแล้วเราคือขึ้นมาแล้วมันมีหีบอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เก็บไปแล้วอืมเพราะฉะนั้นเราต้องข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับทุกคนครับ ตรงนี้นั่นเองครับมาเปิดวาร์ปหน่อย มาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้เปิดวาร์ปสักที อืมเรียบร้อยครับสุดปลายทางทะเลหมอกนะ โอเค ปลดล็อกตรงนี้แล้วครับทุกคนครับก็เหลือคอนอีกแค่ต้นเดียวนะทุกคนนะเออถ้าเราจัดการคอนได้แล้วก็ มันก็สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ลองบินดูแถวนี้ไม่มีอะไรนะทุกคนนะมีแค่หีบนะครับ เอ้ยไม่ใช่มีหีบมีแร่ นี่ครับเอา vision ตรวจดูแล้วนะทุกคนนะมีแค่แร่อย่างเดียวนะครับ แล้วทำไมถึงต้องมีเอ่อ มีอ่าอิเล็กโทรกรานัมแถวนี้ด้วยนะนะเออมันเหมือนกับว่ามีกลไกซ่อนอยู่ที่นี่แต่เราอาจจะต้องทำ quest ต่อไป เรายังไม่ได้ค้นพบวิธีการใช้งานนกเลยนะครับทุกคนครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรา warp ไปที่อื่นนะครับทุกคนครับ และเมื่อเราเดินทางมาถึงจุดหมอกจุดสุดท้าย เราก็พยายามจะมองหา ต้นครอน ซึ่งไม่รู้มันซ่อนอยู่ที่ไหน ที่นี่นี่เรามาหลายครั้งละเออจำได้ว่ามันอยู่ตามเกาะ อืมแล้วเหมือนเราเห็นต้นไม้อยู่บนเกาะครับน่าจะอยู่ตรงกลางตรงนี้หรือเปล่า เออเจอจริงๆด้วยทุกคนในที่สุดฉันก็เจอแล้ววิธีการก็คือเดินวนๆให้มัน quest ขึ้นมา มีไหม มันต้องมีจุดเออนี่ไงนี่ไงเห็นไหมทุกคนเจอละ <laughs> เออโอ้ยเจ็บจังเลยอืม โอ้ พวกพี่มาพอดีเลยนะ เท้าแพลงนะ โอ้พี่ขูได้รับบาดเจ็บอีกแล้วนะพี่ช่วยจัดการเรื่องคอนทีซี่นะขอบคุณมากเลยนะเออนายเองก็มีสัมผัสที่ไวต่อธาตุไม่ใช่เหรอทำไมนายไม่จัดการเองล่ะเอ้ยผมเคยทำอ๋อแล้วแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาไม่ดีอ่ะเออคราวที่แล้วผมทำแล้วมันพังอะนะผมไม่รู้ว่าถ้าทำไมนะช่วยไม่ได้นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะจัดการเองนะ โอเคครับทุกคนครับ สัมผัสคอนเพื่อเริ่มพิธี โอ้โห นี่ทีเดียว ได้สองต้นเลยเหรอเนี่ย นอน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 ปิ้ง คอนก็กระจายไปอ่ะไม่ใช่คอนนะขนนก แล้วเราก็ไปตามหาเจ้าขนนกนั่นกันเถอะนะเออเราไม่ต้องใช้สัมผัสสัมผัสอะไรแล้วทุกคนดูในแผนที่มันก็โชว์อยู่นะครับวิ่งตรงไปเลยนะเออ เนี่ยอยู่แถวนี้แสดงว่าอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมครับมันเราก็ดูว่าเนี่ยดูงี้ว่ามันอ้อมไปทางไหน แล้วเราก็ตามไปครับทุกคนครับ ดูให้รู้มันอยู่ข้างล่างข้างบนก็พออืม จึ๊บก็ให้ครับทุกคนครับได้มาหนึ่งอันแล้วง่ายๆเอ้าหมาเกิดออกมา
Illusion shattered.
อย่างนี้แล้วก็จัดการมันซะเลยสิ จีนดูดเข้ามาครับทุกคนครับเนี่ยมันโดนระเบิดทีละสองตัวนะทุกคนนะระเบิดมันเป็นแกรเมด เอ โอ อี ครับทุกคนครับ เป็นไงล่ะพวกแก
Shine down.
อึ้งเลยละสิชายดาว อูบ้า
Guoba, get them!
get them
This is a new one.
This is the new one
Got something for you.
นี่นะ ดูด แหม่มันตายไปอีกตัวหนึ่งดันหลบไปข้างล่างหล่น หล่นลงไปข้างล่างเฉย ตามลงมาฆ่ามันเลยก็จะไม่ให้มีใครรอดตรงนั้นล่ะนี่แน่เรียบร้อยครับทุกคนครับ อืม เสร็จแล้วนะครับเราก็ตามไป ตามไปไปเอาอันอื่นอีกครับทุกคนครับไปเอาอันอื่นอีก มาทางนี้ครับ โอ้ นี่ไงล่ะมันพาเราลงไปข้างล่าง เดี๋ยวมันจะต้องวิ่งหนีแน่เลยมันอยู่ข้างล่างเนี่ย เอาไม่หนีครับทุกคนครับ ผิดคาด เออส่วนอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งน่าจะอยู่ข้างบนครับทุกคนครับ มันไม่มีแสงนำทางละ เอ้ยมาผิดด้านครับหัวติดครับต้องไปทางที่มีรากไม้เท่านั้น และฉันก็ยังดื้ออีกไม่ขึ้นตรงรากไม้อีกดูทุกคน เออเขาบอกว่าต้องขึ้นตรงนี้ก็ไม่ยอมขึ้นตรงนี้ไปขึ้นตรงอื่นแม่ดื้อจริงๆครับทุกคนครับ มาทางนี้ครับอีกอันหนึ่งน่าจะอยู่บนอ่าบนวิหารครับต้องไต่ขึ้นไปครับ ต้องอยู่ในระดับสูงแน่นอน เดี๋ยวไม่เจอครับทุกคนครับไม่เจอร่องรอยอ่ะนี่เห็นไหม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 เจอทางแล้วครับทุกคนครับมาทางนี้ครับ On and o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 n work all day when I wake up work all day work all day อ้าวหนีไปนู่นครับก็บินตามได้ครับไม่มีปัญหาครับบินตามได้ไม่มีปัญหาครับ เออบินหนีก็บินตามครับจึ๊บครับแต่ว่าอย่าเดินทะลุครับเพราะมันจะเด้งกลับครับ เอ้ย บอกว่าอย่าเดินทะลุ เออมันจะหนีไปไหนเนี่ยเอาเราบินวนรอบเลยทุกคนไอ้นี่เออ แหม เออ แล้วก็เก็บครับทุกคนครับเรียบร้อยครับทุกคนครับเรากลับไปหาครูกันเถอะครับทุกคนครับ Work all day work all day ข้ามสะพานตรงนี้ไปนะทุกคนนะ มันจะอยู่บนเกาะเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วก็จัดการถวายเลยทุกคนถวายเลย ฟิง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  อ่าแล้วหมอกก็จางลง ปริง แล้วที่นี่ก็กลับมาสวยงามอีกครั้ง อ๋อ มันช่างไร้เหตุผลสิ้นดี เอออยู่ดีๆเกาะนี้ก็เต็มไปด้วยหมอก โอ้คอนมีชีวิตขึ้นมาแล้วการถวายเสร็จสิ้นแล้วนะไม่ง่ายเลยนะพวกเราเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญนะแก้ไขปัญหาแค่นี้มันง่ายนิดเดียวนะเออ <laughs> แม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่พวกผู้ใหญ่เนี่ย เอ่ออะไรเนี่ยมีทุกอย่างต่างมีสามประการนะอืมไม่ว่าเรื่องไหนก็จะต้องพบเจอครบสามครั้งก่อนนะทุกคนนะแล้วพอโชคร้ายสามครั้งแล้วครั้งที่สี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆยังไงล่ะเออถ้าแบบนั้นก็ต้องเรียกว่าทุกอย่างต้องมีสี่ประการต่างหากแล้วนะเออก็นั่นสินะเอ้ยพายมอนนี่ฉลาดจังเลยนะอืมประเด็นมันอยู่ที่ตัวเลขซะที่ไหนเราขอโทษนะไม่ต้องห่วงหรอกพี่นะเดี๋ยวครูก็อ่า บอกว่าไม่เป็นไรนะเออถ้าเป็นอย่างนั้นรู้จะต้องเสียใจไม่เป็นแบบนั้นหรอกพี่ครูทำดีกับผมมากเลยนะดูเหมือนว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันคุยกับตัวเองครับมันไม่คุยกับเราแล้วก็มันไม่คุยกับตัวเด็กด้วยนะเออเหมือนมันจะอิกนอเรา อ่ะในเมื่อคอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากลับไปที่พิธีกรรมกันเถอะ อืม Work all day and then I wake up work all day ในที่สุดเราก็มองเห็นที่นี่ได้อย่างสุดอ่าสุดลูกหูลูกตาแล้วล่ะเออตรงนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างบนนะทุกคนนะนี่ไงเจอแล้วครับทุกคนครับโป๊ะเขาให้ครับ ตรงกลางหมุนสองครับอันนี้หมุนสองอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นหมุนด้านนี้ให้เท่ากับสองครับปึ๊บมันจะกลายเป็นหมุนหนึ่งครับทุกคนครับไม่ได้ครับงั้นมาตีด้านนี้อีกทีหนึ่งครับ ตีสองครั้งครับให้กลายเป็นหนึ่งครับด้านนู้นก็กลายเป็นสองครับตีอีกทีหนึ่งมันจะกลายเป็นสองครับเราต้องตีเป็นสามครับ เออ ตีด้านนี้อีกทีหนึ่งครับเรียบร้อยครับ Work all day and then I wake up work
Hmm. Things are going a little too smoothly today.
all day easy เหลือเกิน easy เหลือเกินวิธีการแก้ไขปริศนาที่เกาะนี้เนี่ยเออยากกว่านี้มีอีกไหมเออ ไปต่อครับทุกคนครับไปต่อ โอ้พอไม่มีหมอกแล้วฉันเห็นหีบสมบัติอย่างชัดเจนเลยนะแบบนี้แล้วก็ต้องวิ่งตรงดิ่งไปหามันเลย อืม ทางนี้ฉันได้กลิ่นอ่าสิ่งอ่าการผจญภัยอยู่ที่นี่ จะมีอะไรใต้นี้ไหมนะ เออจะมีอะไรอยู่ใต้นี้ไหมนะ และเมื่อฉันวิ่งลอดเข้ามาโอ้นั่นไงล่ะอิเล็กโทรคูรัส กับเมดสองตัวอย่างนั้นเหรอ เติมไฟเข้าไปหน่อยสิพวกตามด้วยน้ำแข็งทำลายโลก
Should've known.
ยังไม่พอ
Illusion shattered!
Illusion Shadow หนีไปไหนแล้วแบบนี้เราก็ เดินตามไป
Swear by my sword!
โดนไหมนั่นน่ะมันกระเด็นครับทุกคนครับมันระเบิดแล้วมันกระเด็นไอตัว mage ที่เป็นตัวที่แบบอยู่ดีๆชอบกระเด็นนะ เออถ้า skill อายากาก็ตีไม่ค่อยโดนมันมันแบบ มันกระเด็นไปไกลอ่ะเออ นี่แน่กูบ้าฆ่ามัน โดนไหมนั่นอ่ะไม่โดนครับกูบ้าแม่งไหลลงมาอีก จะบ้าตายเออแม่ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดหีบครับทุกคนครับ
But a momentary distraction.
เยี่ยมไปเลย อืม แต่อย่าเพิ่งไปครับทุกคนครับ เพราะว่ามันมีอิเล็กโทรคูรัสอยู่ข้างบนนี้ครับ เรียบร้อยครับ ปริง โอ้ยนี่มันเราได้ครบทุกเม็ดหรือยังเนี่ย เออ เพียงพอที่ไปเปิดเสาได้หรือยังเนี่ย มาดูซิว่าฝั่งนี้ก็มีไม่ใช่เหรอเหมือนหินแวบๆหรือไม่มีหรือตาฝาด ด้านนี้ไม่มีอย่างนั้นเหรอเนี่ย อืม มีแต่ไหให้ทุบเล่นนะครับทุกคนครับ อ่าเรากลับไปที่ลานพิธีกรรมดีกว่านะทุกคนนะ เออ ทำ quest ก่อน เออมันแบบเราไปเก็บของเดี๋ยวเผื่อมันได้อะไรที่เป็นแบบมาทำกับไอ้ไอ้รูปปั้นนกตรงนี้นะครับทุกคนครับ เออ เราก็จะได้ฟาร์มได้ละเอียดกว่านี้นะ ตอนนี้มันยังฟาร์มได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันทำรูปปั้นนกไม่ได้ไง กลไกบางอย่างเราเปิดไม่ได้นะครับ อืม ไม่นั้นเดิน quest ก่อน Work all day and then I wake up work all day เมื่อเราเดินทางมาถึงลานพิธี กลับพบว่า เฮ้ย หายไปหมดเลย บ่เห็นมีคนเลย เออทำไมยังกะเกาะร้างอย่างนั้นแหละ เอ้ย มีอะไรตกอยู่ตรงนั้นด้วยล่ะ อืม รีบไปเก็บกันเถอะนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราก็หยิบขึ้นมา โอ้ ในที่สุด เราก็ได้มูชิโร่มาแล้ว เออ สุดยอดไปเลย แบบนี้มันน่าโมโหชะมัด อืม เหมือนโดนหลอกเลย ไม่รู้ว่ายังไง ทำไมคนหายไปหมด ไหนบอกว่าจะมีพิธีกรรม แต่พอเรากลับมา กลับมาเห็นไผ่เลย เออ จู่ๆคนก็หายไปหมดเลยนะ อืม ท่าทางคนพวกนี้ดูแปลกๆจังเลยนะ เรารีบกลับไปหาคาม่าดีกว่า เออ จะได้พาเราไปจากที่นี่นะ อืม ครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราก็ได้มูชิโร่มาแล้วนะทุกคนนะ ได้มูชิโร่มาแล้วนะครับ นี่ครับไม่ได้มาจริงๆนะทุกคนนะเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าตรงนี้นะครับ เออ <laughs> ไม่ใช่จะกดดูนะเมื่อกี้ไปกดพลาดครับ เออไปกดโดนครับ วับกลับไปหาแคม่าหน่อยสิเอาละครับทุกคนครับ และเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เดินตรงดิ่งเข้าไปนะครับ ตรงที่ท่าเรือนะครับ ท่าเรือตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มแฟกอีกหนึ่งจุดด้วยนะ มองดูให้ดีว่ามันเกิดเรื่องยัง กลับมาแล้วนะ แล้วของที่ท่านหญิงอยากได้ล่ะ นี่ไงล่ะราบรื่นดีนะทำไมล่ะคามะฮะ มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอก ฉันจะพาพวกเธอไปส่งนะ โอเค เอ้ยคามะนี่มันทำท่าทางแปลกๆ ฉันบอกว่าได้ของมาแล้วก็ได้ของมาแล้วสิ นายไม่เชื่อใจฉันเหรอ ฉันคือนักเดินทางระดับเทพนะ เออ และเมื่อเรากลับมาที่ริโตะนะครับทุกคนครับ อ่ะ กลับมาแล้ว เธอน่าจะรู้อยู่แล้วนะ อืม ไม่ต้องขอบใจฉันหรอก มันเป็นแค่งานนะนะ ที่จริงไพมอนอยากรู้มากเลยนะ ฉันเคยพาทั้งคนทั้งสิ่งของไปส่งที่เกาะซึรุมิด้วยนะ เออ รวมทั้งดินแดนที่อยู่อีกฟากของทะเลด้วย สำหรับฉันแล้วมันไม่มีอะไรต่างกันหรอก ถ้าเป็นเรื่องที่ท่านหญิงต้องการแล้วก็ ต้องเป็นเรื่องยาวแน่เลยนะ พูดมากเกินไปแล้ว ทางนั้นแล้วเจอกันนะ เออฮะ เฮ้ย คาบ้านี่ทำหน้าที่เป็นคนขนของเถื่อนนะทุกคนนะ เออ เอาสิ่งของไปส่งข้ามฟากนะครับ ออกไปจากเกาะนี้แบบหนีภาษีนั่นเองนะ อืม เราไปหาท่านหญิงกันเถอะ เออ ท่านหญิงอาจจะรอเราอยู่นะครับ และเมื่อเราว่ามาถึงเราก็รีบบินไปหาท่านหญิงกันเลย ฟึบ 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 เอ้ย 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 อะไรเนี่ย โอ้ย แบตจะหมด <laughs> โอ้ย แบต แบต อะไรวะเนี่ย โอ้ย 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 ไปกดโดนอะไรก็ไม่รู้ทุกคน อ๋อ ไม่เป็นไรครับ หวังว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรสำคัญหลุดออกไปนะเนี่ย เออ อยู่ดีๆก็เด้งๆออกมา ท่านหญิงเรากลับมาแล้ว ท่านหญิงซูมิดะ พวกเธอกลับมาแล้วเหรอ เอามูชิโร่มาด้วยสินะ ไม่งั้นคงไม่ได้เขียนนิยายแน่นอนนะ เรามาแล้วล่ะ เอาไปเลยนะ และเมื่อค้นของในกระเป๋า มูชิโร่หายไป เอา โอ้ no โอ้ no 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 มันไม่มีที่นี่ มันเป็นไปได้ยังไง เราไม่ได้หลอกเธอนะ เออ มันเป็นไปไม่ได้ โอ้ย ปวดหัวจังเลย เธอก็เจอแบบนี้เหมือนกันเหรอ เอ่อ อันที่จริงแล้วฉันไม่ได้บอกเธอทั้งหมดอะครั้งก่อนหน้านี้ทุกคนที่เคยไปนะ มีทั้งนักผจญภัย ทหารผ่านศึก สมาชิกกิลด์นะ ทุกคนที่ไปมากลับมาก็พูดเหมือนกันเลยว่าหยิบมาแล้วนะ แต่ แต่มันไม่สามารถ เอ่อ หามาได้นะ แต่ฉันคิดว่า พอเป็นเธอน่าจะได้นะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย โถเอ้ย อืม พวกเขาก็เหมือนกับเธอนี่แหละ ตอนกลับมารายงาน เจ้ามูชิโร่นั้นหายไป ฉันก็สงสัยว่าพวกเขานั้นอาจจะทำไม่สำเร็จนะ ก็เลยติดต่อเธอมาเนี่ย เออ แม่แย่จังเลย ถือว่าเป็นอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ ในใจฉันเรื่องบันทึกนี้ก็คงจะเขียนต่อไม่ได้นะ แต่ว่าในคุณในอารยธรรมบนเกาะด้วยนะ เออ งั้นเราแต่งเสียงให้มูชิโร่ว่าฟิวดีไหม ยามฉันตื่นท่ามกลางหมอกซีดขาวที่ เอ่อ เป็นดังกระดูกรายล้อมเสียงแทรกดังแว่วหูฉันรู้สึกราวกับอยู่ในห้วงแห่งฝันเสียงแทรก เสียงดังกล่าวดังขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นฉันก็จำเรื่องราวที่ตัวเองเคยให้สัญญาไว้กับเพื่อน เอ่อ ไม่ได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย เออ ขณะเดียวกัน เอ่อ มีเพียงหาดทรายท้องทะเลทว่าอะไรก็ไม่รู้ พูดเป็นกลอนยาวเลยทุกคน อืม ฉันยอมรับไม่ได้เด็ดขาด น่าจะใส่เสียงฟิวเข้าไปได้ยังไง เออ ในฐานะนักเขียนแล้วแล้วก็ มันต้องได้ของจริงมานะทุกคนนะ งั้นฉันจะติดต่อคนอื่นที่เคยไปนะ แล้วลองมาปรึกษากันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะทุกคนนะ เออ ยังไงเราก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ เราจะเอากลับคืนมาให้เขาให้ได้นะ ฉันจะติดต่อคนที่เคยจ้างไปก่อนหน้านี้มาแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ได้เพชรมา ห้าสิบ ครับ ผ่านไปหนึ่ง quest ที่สุดแสนจะยาวนาน มันจริงๆแล้วมันยาวนานเพราะเราไปวิ่งฟาร์มหรือเปล่าวะเนี่ย เออ รู้สึกว่า โอ้โห กว่าจะผ่านได้แม่งนานนานทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไม่มี quest ละ สงสัยเป็น quest ที่ต้องรอทีละวันทีละวันนะทุกคนนะ เออ เหมือนกับไอเตาหลอมเลย โอเค ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายจ้า